สำหรับคันนี้ปีจดทะเบียน สองพันสิบสอง สองพันร้อยซีซีเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ตัวรถเป็นสีดำนะคะ หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า สามหกสี่ศูนย์ ชัยภูมิค่ะ คันนี้แลกไมล์ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กว่ากิโลนะคะ คันนี้ลำดับที่ สิบเก้า นะคะ ล้อแม็กเปลี่ยนมาค่ะ
มาเลยค่ะลูกค้าสิบเก้า Chevrolet Trailblazer ค่ะรถไปสิบสองจำสองสองร้อยสี่สิบกิโลเลขหมายคันนี้หนึ่งแสนหมื่นสี่พันกว่ากิโลค่ายาสิบพันแปดร้อยกว่าบาทและค่าเช็คต้นร้อยเจ็ดบาทค่ะลูกค้าคันนี้เอาไปเลยในราคาแปดหมื่นห้า
มาเลยค่ะ
Trailblazer ในราคาหลักหมื่นบินเลยออนไลน์ราคาแล้วสอยจะได้แปดหมื่นห้าประกันไลน์สอยจะได้ค่ะแปดหมื่นเจ็ดประกันค่ะแปดหมื่นเจ็ดประกันไลน์สอยไปได้เลยไปได้เลยได้มากกว่านี้ไปต่อได้เลยค่ะแปดหมื่นเจ็ดพันแปดหมื่นเก้าประกันไลน์สต่อไปได้ค่ะแปดหมื่นเก้าพันเก้าหมื่นประกันไลน์ค่ะเก้าหมื่นสองประกันค่ะเก้าหมื่นสองประกันไลน์สต่อไปค่ะสต่อไปได้ค่ะเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดออนไลน์เก้าเก้าออนไลน์สู้ต่อบิดได้เลยแสนประกันไลน์ค่ะสู้ต่อบิดมาแสนสองประกันค่ะแสนสองประกันไลน์แสนห้าประกันไลน์ค่ะแสนห้าพันบาทแสนเจ็ดประกันไลน์แสนเก้าประกันไลน์ค่ะสู้ต่อบิดได้เลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งราคาเปลี่ยนค่ะหนึ่งหนึ่งสามออนไลน์หนึ่งหนึ่งห้าออนไลน์สู้ต่อบิดได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดราคาไลน์ค่ะแสนเจ็ดพันแสนเก้าประกันไลน์สู้ต่อบิดได้เลยบิดได้เลยค่ะแสนเก้าพันแสนเก้าพันแสนสองพันประกันที่ร้านสามพันที่ร้านค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าราคาไลน์สู้ต่อยกใหม่หนึ่งสองเจ็ดราคาไลน์ค่ะแสนสองพันเจ็ดพันหนึ่งสองเก้าราคาไลน์สู้ต่อยกใหม่ค่ะแสนสองพันเก้าพันแสนสองพันเก้าพันนับหนึ่งแสนสองพันเก้าพันนับสองสามหนึ่งสามสามที่ร้านค่ะหนึ่งสามสามให้ร้านออนไลน์สู้ได้ปิดใหม่หนึ่งสามสามให้ร้านก่อนนะแสนสามหมื่นสามพันแสนสามหมื่นสามพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันบาทให้ลานประมูลก่อนนะหนึ่งสามห้าราคาเบนแล้วค่ะหนึ่งสามเจ็ดราคาที่ลานสองเก้าที่ลานแสนสามหมื่นเก้าพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทสี่หนึ่งออนไลน์สี่สามที่ลานหนึ่งสี่สามที่ลานค่ะแสนสี่หมื่นสามพันแสนสี่หมื่นสามพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าราคาเป็นค่ะหนึ่งสี่ห้าราคาไลน์สต่อยกใหม่ค่ะแสนสี่หมื่นห้าพันแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดพันที่ลานหนึ่งสี่เจ็ดที่ลานค่ะแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนับหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันนับสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทที่ลานประมูลหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทลานประมูล
เปลี่ยน น้ำหนึ่งเปลี่ยน น้ำหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง เปลี่ยน น้ำหนึ่ง นับสอง
นับเก้าพันค่ะหนึ่งห้าหนึ่งที่ล้านค่ะแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแสนห้าหมื่นหนึ่งพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันนับสองหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทลานประมูลหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนับ
อะไร เปลี่ยน น้ำหนึ่ง นับสอง
สามไข่ค่ะ
ตกลงขายที่ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทลูกค้าหน้าร้านได้ไปใช้ป้ายหมายเลข เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ได้ไปหนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะ